สวัสดีทุกคน พบกับ Layya Papacallme นะคะ กับคุณฝ้าย วันนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกเราก็เลยจะ ขึ้นรถเมล์ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีรถแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายเราก็เลยถ่ายตอนนี้ ว่าแบบ ที่อเมริกามันขึ้นรถเมล์ยังไง
ขึ้นรถเมล์ที่
อเมริกาของแต่ละรัฐอะ มันไม่เหมือนกันนะ มันราคาจะต่างกันแล้วแต่รัฐนึกออกไหม เออ แต่รถเมล์ก็จะใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ ก็คือทุกคันมีแอร์ <laughs> แล้วก็เป็นระบบ ตั๋วอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังจะใกล้เป็นสปริง ฤดูใบไม้ผลิก็คือ จะเป็นสีเขียว ไม่ไม่มีสีชมพูสีแดง ก็สีแดงยังก็ได้ เนี่ย คือถ้าเป็น bus stop ที่เมืองอื่นอะ คือแต่ละเมืองมันจะไม่เหมือนกันนะ คือนี่เคยไปอยู่ซานฟราน ไปอยู่มินเนโซตาหรือเวลาไปนี่ bus stop จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ แล้วแต่เมือง ที่เราไปอยู่ แล้วก็ราคาก็แล้วแต่ อย่างซานฟรานเราขึ้นรอบละ สองจุดห้าเหรียญอะแต่อยู่ที่นี่รอบละหนึ่งจุดสองห้าเหรียญ เออ เราก็ไม่เหมือนกันนะ
This is a bus stop.
นี่คือ bus stop นะจ๊ะ ก็จะมีเวลาบอกอย่างนี้ ว่าอีกกี่นาทีมาเราขึ้น แปดศูนย์สาม ก็ อีกเจ็ดนาที โอเค เขาน่ารักคนที่เนี่ย แล้วก็นี่เราจะมี bus stop นี้มาบอก เราก็ต้องเตรียมเงินจ่ายค่ารถบัสเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสองห้าเหรียญ ก็คือหนึ่งหนึ่งเหรียญกับอีกหนึ่ง quarter ที่นี่คือเขามีเหรียญแบบงงมากเยอะมากนะ ต้องดูดีๆ ก็จะรอรถเมล์มา นี่น้องมีน้องอยู่ในรถด้วย คือที่อเมริกาหมาแบบ อย่างเงี้ยเยอะมากหมาที่ออกมาจาก หน้าต่างรถอะ รถเมล์ is coming นี่นะ รถเมล์เราก็กำลังจะมาจ้ะ เอาก็เหมือนเขาเลยกับเธอ นี่รถเมล์มาแล้ว นี่ นี่ก็คือที่จ่ายค่ารถเมล์ มันโล่งมาก เพราะที่นี่เขาใช้รถยนต์มันไม่ใช่เมืองใหญ่ เออ มันไม่ใช่แบบซานฟรานที่คนเต็มรถตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโล่ง นี่ถึงแล้วแค่นี้ก็ถึงแล้วคือการรีวิวรถเมล์ที่อเมริกา นี่นะ ก็แค่นี้เลยไม่มีอะไร ถ้าเราจะมีแบบ one day pass ด้วย ก็คือซื้อหนึ่งครั้งราคาจะสองจุดห้าเหรียญ แล้วเราก็จะขึ้นได้กี่รอบก็ได้ แต่เมื่อกี้คือเรายังไม่ได้ขึ้นหนึ่งรอบ เราก็เลยซื้อแค่หนึ่งรอบก็คือหนึ่งจุดสองห้าเหรียญ แต่ถ้าใครมาเราคิดว่าจะขึ้นรถเมล์แบบ ทั้งวันหรือแบบไปไหนบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็ซื้อแบบ one day pass เนาะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละ รีวิวรถเมล์ <laughs> แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
ถ้าอยากให้เราทำคลิปแชร์ประสบการณ์เยอะๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบาย